ใกล้จบรุ่นแล้วนะครับสำหรับ Toyota Corolla Series นี้นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นถึงคิวของ Wagon โดยงวดนี้ครับจะมีการกระตุ้นตลาดด้วยการเพิ่มรุ่น Basic ที่ถอดเบาะหลังออกไป และมีออปชั่นเท่าที่จำเป็น แต่ทั้งนี้นะครับต้องอยากถามว่าแน่ใจเหรอครับว่าให้เท่าที่จำเป็นเพราะงวดนี้ออปชั่นมาล้ำเหมือนกันนะครับ นอกจากเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ออปชั่นอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ที่เป็นแบบ Multi Reflector ไฟตัดหมอกหน้าไม่มีครับ การตกแต่งโครเมียมก็แทบไม่มีเลย นอกจากโลโก้โตโยต้าเท่านั้น กันชนหน้าก็ไม่มีการตกแต่งคิ้วอะไรทั้งนั้น ส่วนด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับมือจับประตูสี Color Key เช่นเดียวกับกระจกมองข้าง ยังดีที่ให้ไฟเลี้ยวมานะ พร้อมกับล็อกกระทะพร้อมฝาครอบขนาด สิบหก ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี เฉพาะไฟท้ายกับไฟเบรกเท่านั้น แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังแล้วก็เสาอากาศแบบครีบปลาเรียกได้เลยว่ามองภายนอกก็ดูไม่ออกเลยว่านี่นะรุ่นประหยัดสำหรับบรรทุกของเท่านั้น เมื่อเปิดท้ายปุ๊บอ๋อเลยนะครับ เพราะว่าด้านท้ายนั้นจะไม่มีเบาะหลังนะครับ เพราะว่าจะออกแบบสำหรับเพื่อใส่ของโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นตาข่ายที่อยู่ด้านบน แล้วก็มีแผงกั้นอะไรต่างๆ เรียกได้เลยว่ามาครบเลยทีเดียวนะครับ และพื้นที่ห้องเก็บของจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ลิตร เรียกได้เลยว่าได้ใช้พื้นที่กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะไม่ต้องทำอะไรเลย แถมยังมีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ใช้งานอีกด้วย เข้ามาที่ข้างในปุ๊บหลายคนก็ร้องอ๋อเลยเพราะว่าถ้าที่ดูออปชันมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงหน้าจอ แปด นิ้ว พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์อัตโนมัติแยกฝั่งแบบ Dual Zone มี Drive Mode มาให้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่ม Auto Hold ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียง หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี Bluetooth และ Cruise Control และรุ่นนี้ก็รองรับ Toyota Safety Sense ด้วยสำหรับมาตรวัดก็ยังคงเป็นแบบเรืองแสงแต่ก็เป็นแบบเข็ม แล้วก็มีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วมาให้ ส่วนแผงประตูนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าออโต้ทุกบาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไม่ได้ และมือจับประตูที่ยังเป็นสีเดียวกับวัสดุอยู่ แต่เท่าที่ดูนะครับ เหมือนวัสดุบุนุ่มจะถูกตัดทอนออกไป เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดไม่นับจุดนี้ แล้วก็ออปชั่นแบบจุกจิกจริงๆนะ เยอะกว่า หนึ่งจุดหก จี บ้านเราเหมือนกันไหมครับ เวอร์ชันยุโรปนะครับก็จะมีเครื่องยนต์เดียวนะตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร Hybrid ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร พอมอเตอร์กับเครื่องยนต์ทำงานรวมกันแล้ว จะได้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า สีตัวรถจะมีทั้งสีขาว Pure White สีดำ Eclipse Black แล้วก็สีเงิน Silver Metallic นะครับ แน่นอนว่าสีรถจะหายจากรุ่นธรรมดาเยอะพอสมควร ส่วนราคานั้นก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นอกจากว่าเบาะหลังก็ไม่มีแล้ว ออปชั่นต่างๆก็ถูก drop ลงทำให้ราคานั้นก็ถูกลงกว่ารุ่นต้นฉบับอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ก็มารอดูกันว่าหลังจากที่ออกรุ่นย่อยนี้ไปแล้ว รุ่นไมเนเชสจะมาอีกทีเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ